วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน ฟินแลนด์จะเข้าร่วมซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่กับนาโต้ค่ะ โดยจะมีสมาชิกจากนาโต้ 14 ประเทศ รวมทั้งฟินแลนด์และก็สวีเดนจะเข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ค่ะ กับปฏิบัติการที่ชื่อว่า Baltops 22 ซึ่งปฏิบัติการซ้อมรบ Baltops 22 นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายนเป็นต้นไป ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ค่ะ การฝึกในครั้งนี้จะเป็นการฝึกสะเทินน้ำสะเทินบกทั่วภูมิภาคบอลติกค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกประจำปีของนาโต้แต่ว่าในครั้งนี้เป็นการฝึกพิเศษที่มีฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมฝึกด้วย การฝึกซ้อมนั้นจะนำโดยผู้บัญชาการกองเรือที่ 6 ของกองทัพเรือสหรัฐค่ะ และกองทัพอากาศของฟินแลนด์นั้นก็จะเข้าร่วมในการฝึกครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน กองกำลังป้องกันประเทศของฟินแลนด์นั้นกล่าวว่าเป้าหมายการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็คือการทำงานร่วมกันกับสหรัฐอเมริกา และกองกำลังจากสมาชิกนานาประเทศของนาโต้ด้วย โดยจะมีการฝึกปฏิบัติการทั้งทางอากาศและก็ทางเรือร่วมกันค่ะ และนอกไปจากนั้นแล้วนะคะ การฝึกซ้อมรบทางทะเลในครั้งนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับการครบรอบ 500 ปีของกองทัพเรือสวีเดนด้วย ในการฝึกซ้อมรบทางทะเลกับปฏิบัติการ Baltops 22 ในครั้งนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยบุคลากรราวๆ 7,000 นาย เครื่องบิน 75 ลำ และเรืออีก 45 ลำค่ะ และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของสัปดาห์หน้านี้นะคะ ก็คือคณะผู้แทนจากฟินแลนด์ สวีเดน พร้อมด้วยตุรกีก็มีกำหนดที่จะประชุมกันที่กรุงบรัสเซลส์ซึ่งก็จะเป็นการพบกันครั้งที่ 2 นะคะ เพื่อหารือเกี่ยวกับการคัดค้านของตุรกีต่อการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนค่ะ